ค่ะก็ นอกจากนี้นะคะเราก็มีคำถามจากทางบ้านนะคะซึ่งทาง Welcome Project เนี่ยได้รวบรวมจาก เพจ Facebook ของเราเนาะก็อยากจะยกตัวอย่างนะคะเป็นกรณีไปการขอใบเกิดใหม่ในกรณีของใบเกิดหาย และยังไม่ได้แจ้งเข้าทะเบียนบ้านในไทยต้องทำอย่างไรทั้งกรณีที่เคยแล้วก็ไม่เคยขอจากสถานทูตไทยในบรัสเซลส์นะคะในกรณีของเจ้าตัวเป็นทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
ครับ
จะต้องดำเนินการอย่างไรมอบอำนาจได้ไหม
อย่างนี้ครับ ใบเกิดเนี่ยนะครับคุณแจ้งเกิดที่ไหน อันดับแรกเลยคุณแจ้งเกิดที่ไทยหรือเปล่า ถ้าคุณแจ้งเกิดที่ไทยเนี่ยจะมาขอคัดสำเนาที่นี่ไม่ได้นะครับเราคัดสำเนาให้ได้เฉพาะเวลา สำหรับบุคคลที่แจ้งเกิดที่นี่เท่านั้น อันเนี้ย คัดสำเนาที่ไทยก็ต้องทำที่ไทยมอบอำนาจได้มามอบอำนาจผ่านสถานทูตให้บุคคลที่3ในประเทศไทยคัดสำเนา ให้ที่อำเภอที่คุณเกิดนะที่มีการไปแจ้งเกิด
แต่ถ้าแปลว่าถ้าแจ้งเกิดที่
ถ้าแจ้งเกิดที่นี่ขอคัดสำเนาที่นี่ได้ ครับ เพราะฉะนั้นต้องขอคัดสำเนาก่อนแล้วก็รีบดำเนินการนำชื่อเข้าทะเบียนบ้านที่ไทย
กรณีดำเนินเรื่องให้บุตรนะคะหากพ่อเสียชีวิตหายสาบสูญหรือว่าติดต่อไม่ได้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรเข้าใจว่าผู้สอบถามเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนนามสกุลลูกตามแม่เนาะแล้วก็ต้องการที่จะยื่นขอสัญชาติไทยด้วยค่ะ
อันนี้คือว่า ลูกเคยแจ้งเกิดแบบเคยแจ้งเกิดแบบไทยแล้วหรือยังก็ไม่รู้ใช่ไหม มันต้องเร
อันนี้ไม่ได้มีข้อิ่มูล
มมาจากอย่างนั้นก่อนคือกระบวนการที่จะทำให้ลูกเนี่ยได้มาซึ่งสัญชาติไทยมันต้องแจ้งเกิดแบบไทยให้ได้ก่อนถ้าในขณะที่คุณพ่อยังมีชีวิตเนี่ยเรายังแต่งงานกันเนาะมันก็มีเอกสารประจำตัวของคุณพ่อ แล้วก็มี ทะเบียนสมรส อันเนี้ยมันก็จะเพียงพอแล้วก็ถ้าคุณพ่อเสียชีวิตใบมรณบัตรของคุณพ่อ มันสามอย่างเนี้ย ก็ควรจะเพียงพอที่จะมาขอ ทำดำเนินการต่อได้เพราะเหลือพ่อแม่ที่มีชีวิตก็คือคุณแม่คนเดียว ก็มาดำเนินการแจ้งเกิดแจ้งอะไรได้ถ้าเกิดที่นี่ก็แจ้งที่นี่ ทีนี้เนี่ยกรณีที่ ผู้เป็นพ่อเนี่ยติดต่อไม่ได้เรื่องติดต่อไม่ได้เนี่ยอาจจะ ต้องเรียนว่าทางสถานทูตอาจจะดำเนินการไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าคือเขายังมีชีวิตอยู่เนาะแต่ว่าเขาอาจจะไม่อยากมาคือเขาคงไม่อยากจะมาเกี่ยวข้องหรืออะไรก็ตามแต่ว่า มัน ลูกยังอายุไม่ครบ18ลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะ กระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยจะ สมมติยังไม่เคยมีการแจ้งเกิดเนี่ย ถ้ามีทะเบียนสมรสก็ต้องมีทะเบียนสมรสแล้วก็ต้อง มีการ ให้ความยินยอมถ้าสมมติว่าใช้นามสกุลพ่อก็ต้องมีการยินยอมใช้นามสกุลพ่อ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้สมรสกัน มันก็ยิ่งต้องแบบมีการคือต้องดูว่าใช้นามสกุลอะไรอะก่อนหน้านั้นนะ คือ คุณจะเกิดที่ไหนสมมติถ้า ต้องเล่าว่าไงครับ ถ้าเกิดที่เบลเยียมแล้วแจ้งเกิดแบบเบลเยียมไปแล้วอะหลักฐานที่ไทยออกให้ได้อะมันต้องตรงตามหลักฐานชื่อของเขาในเบลเยียมเท่านั้นจู่ๆจะมาเปลี่ยนเป็นไทยเลยอะมันไม่ได้มันต้องเปลี่ยนจากทางนู้น มันเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนอะเรื่องนี้คิดว่าควรโทรมาปรึกษาเพราะว่ากงสุลอาจจะไม่ได้รับข้อมูลที่ครบทั้งหมดเนาะเพื่อที่จะให้คำตอบได้
อืม
มันจะมีมิติประมาณนี้กรณีเสียชีวิตไปแล้วก็แบบนึงกรณียังไม่เสียชีวิตยังติดต่อไม่ได้ควรจะต้องติดต่อให้ได้แล้วเราให้เขามาร่วมดำเนินการด้วยครับเพราะว่า มันจะไม่มีความยินยอมจาก คุณพ่อเนี่ยน่าจะ ยากสำหรับการดำเนินการในเรื่องต่างๆ
โอเค ค่ะ ต่อไปในเรื่องของการเกณฑ์ทหารของเด็กสองสัญชาตินะคะ คำถามก็คือลูกมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่ไทยแต่ว่าลูกอยู่ที่เบลเยียมแล้วก็พูดไทยไม่ได้เราเนี่ยสามารถยื่นเรื่องยังไงเพื่อให้ลูกไม่ต้องไปคัดเกณฑ์ทหารคือบัวเข้าใจคิดว่าอาจจะหมายถึงการผ่อนผันมากกว่า
ครับ
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ครับทางกระทรวงการต่างประเทศไม่มีอำนาจผ่อนผัน เกณฑ์ทหารเนาะเป็นเรื่องดุลพินิจของทางฝั่งกองทัพเลย ดังนั้นเนี่ยเรา อะแค่บอกได้ว่ามาทำหนังสือขอผ่อนผันที่สถานทูตได้ตอนนี้อายุ14ก็ยังไม่เป็นไร เมื่ออายุ18ก็มันจะมีหมายเรียกครับ เอาหมายเรียกมาใช้เพื่อดำเนินการทำหนังสือขอผ่อนผันผ่านทางสถานทูตได้ถ้ากรณีเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ที่นี่มันก็จะมีเอกสารเรื่องการเรียนการศึกษาต่างๆอันนี้คร่าวๆนะครับขอให้ศึกษาในเว็บไซต์แล้วก็ มาติดต่อสถานทูตถามข้อมูลกรณี การที่เราบอกว่าเรารับทำหนังสือขอผ่อนผันให้ก็คือเรา รับที่จะเป็นช่องทางในการส่งไปให้ที่ไทยแต่ดุลพินิจสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับสัสดีในพื้นที่ ดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ก็จะเป็นยังไงก็จะขึ้นอยู่กับทางนั้นเราตอบให้แทนไม่ได้ในฐานะของกระทรวงการต่างประเทศครับผม
ค่ะ ข้อถัดไปนะคะในเรื่องของการต่อใบขับขี่ <laughs> ใบขับขี่ไทยค่ะ10 ปีนะคะหมดอายุก่อนอยู่ครบ180วันแจ้งเจ้าหน้าที่อำเภอล่วงหน้าแล้วก่อนยื่นแลกสุดท้ายใบขับได้ใบขับขี่มาแต่ถูกขอคืนเพราะว่าใบที่ไทยหมดอายุจะต้องทำอย่างไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กลับไทยไม่ได้
ก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยเรื่องการทำใบขับขี่เนี่ยเป็นอำนาจของกระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งทางบก แล้วก็ปัจจุบันช่องทางเขาให้ขอออนไลน์ได้อะไรได้ แต่ว่าการไปรับใบ ขับขี่ก็ต้องไปรับที่ไทย ตอนนี้ขบวนการเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นแต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่ไทยอยู่ยังไม่มี ยังไม่มีที่สามารถมาทำในต่างประเทศได้สมมติถ้าหมดอายุตอนนี้กรณีเดียวที่จะสามารถแนะนำได้ว่าก็เมื่อไหร่ที่สามารถกลับไทยได้รีบไปขอใหม่มา แล้วก็จะได้ดำเนินการต่อเพราะว่าใบขับขี่ระหว่างประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันยึดโยงกับอายุของใบขับขี่ ของไทยเราหมดเลย10 ปีเนี่ย เกิดหมดไปอันนั้นก็หมดตามด้วยอันนี้เป็นกรณีปกติครับเข้าใจว่าเกิดได้ทุกคนเพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆ ครับ
ข้อถัดไปในเรื่องของสิทธิ์การอยู่ต่อ <laughs> ที่เบลเยียม
ครับ
สอบถามว่าในกรณีที่เราป่วยค่ะต้องการติดต้องมีการรักษาติดตามอาการเนาะแล้วก็อยู่ครบ5ปี อยู่เบลเยียมครบ5ปีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ยื่นขอสัญชาติไม่ได้ทำงานเพราะว่าเนื่องจากป่วยต้องใช้เวลาในการรักษานะคะใช้ประกันของสามีในกรณีนี้เนี่ยสามีสามารถส่งเรากลับไทยได้ไหม
เรื่องการพำนักเนี่ยนะครับก็ จริงๆ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่าก็เห็นใจกับเรื่องสถานการณ์เนาะแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องสิทธิในประเทศเบลเยียมเนี่ยอยากให้ติดต่อหน่วยงานรัฐของเบลเยียมครับทาง รัฐบาลเบลเยียมจะมีคำตอบให้คุณเราทางสถานทูตไทยเนี่ยเราไม่มีอำนาจเหนือตรงนั้น เราอาจจะทำได้แค่รับฟังหรือแนะนำว่าให้คุยกับใคร ในที่นี้เนี่ยก็อาจจะติดต่อหาข้อมูลจากองค์กร NGO หรือว่าแบบหน่วยงานด้านสังคมสงเคราะห์ในพื้นที่นะครับOasis เบลเยียมก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่อาจจะสามารถช่วยเหลือคุณได้
ข้อถัดไปนะคะในการเอาหลานมาเรียนที่เบลเยียม ฝากถามว่ากรณีอยากเอาหลาน8ขวบมาเรียนที่เบลเยียมสามารถทำได้ไหม ผู้สามเนี่ยก็ไม่มีลูกแต่ว่าการขอหลานมาเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยเป็นไปได้ยากแต่ว่าอยากจะพามาเรียนที่เบลเยียมโดยเสียค่าใช้จ่ายเองก็อยากจะทราบว่าพอเป็นไปได้ไหมคะ
จริงๆเรื่องการเดินทางมาเบลเยียมอะเนาะเป็นเรื่องของรัฐบาลเบลเยียมติดต่อสถานทูตเบลเยียมประจำประเทศไทยดีที่สุดครับให้เขาแนะนำแล้วก็ถ้าจะให้หลานเนี่ยทำหนังสือเดินทางเพื่อเดินทางมาที่เบลเยียมเนาะติดต่อกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศทำเล่มที่นู่นหรือสำนักงานในต่างจังหวัดได้ครับ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีคอมเมนต์อื่นๆว่าแอปพลิเคชัน Thai Consular เนี่ยเข้ายาก <laughs>
จริงก็เราก็ลองดูจริงๆเข้าไม่ยากนะฮะเราพยายามปรับปรุงให้ user friendly แล้วก็มันมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ตลอดแต่ว่าอาจจะแบบมันคงใหม่ด้วยเรายังไม่คุ้นเคยขนาดนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะต้องมีไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้ก็คือว่า คนไทยนะครับต้องมีอีเมลถึงจะสมัคร แอปพลิเคชัน Thai Consular ได้และต้องมีการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลส่วนบุคคลในที่นี้โดยเฉพาะนะครับที่อยู่ในประเทศไทยที่อยู่ในต่างประเทศหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะครับซึ่งข้อมูลนี้คือเราอะเก็บข้อมูลไปเพื่อเวลาแบบมีเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยต้องอพยพคนไทยเราจะได้ดำเนินการได้ทันทีเป็นข้อมูลที่เราใช้ เพื่อดูแลคนไทยครับไม่ได้ใช้ในการอื่น เนาะ ไม่ว่าจะเดินทางมาระยะสั้นระยะยาวหรือมาถาวรเนี่ยสามารถลงทะเบียนแล้วก็กรอกข้อมูลใน แอปพลิเคชัน Thai Consular กันได้เราสถานทูตทุกแห่งบนโลกเนี่ยก็อยากเห็นคนไทยเข้าร่วมแอปพลิเคชัน Thai Consular ให้มากที่สุดครับเราจะได้มีฐานข้อมูลเดียวกัน นะแล้วก็คือมีอะไรเราจะได้ช่วยเหลือแล้วก็เห็นทุกอย่างได้เป็นภาพรวมชัดเจนที่สุด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะก็คือคนไทยเนี่ยสามารถติดตามข่าวสารและประชาสัมพันธ์ของทางสถานทูตได้จากช่องทางใดบ้างคะ
ครับก็เรามีFacebook นะครับ Facebook ของเราก็ Royal Thai Embassy Brussels เป็นเพจ Facebook ที่ก็ค่อนข้าง active ครับมีกิจกรรมตลอด ก็มันจะมีกิจกรรมของฝ่ายกงสุลและก็ฝ่ายอื่นๆด้วยนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ แล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆครับ ถัดไปก็จะมีเรื่อง มีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ก็คือ brussels.thaiembassy.org ที่แนะนำไปแล้วซึ่งเมื่อเปิดเข้าไปนะครับจะมีหัวข้อที่เป็น drop down เรียกว่าบริการกงสุลทุกอย่างเกี่ยวกับงานกงสุลอยู่ในนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังสงสัยอีกนะครับสามารถโทรศัพท์มาในช่วงเวลาราชการเวลาทำการของที่นี่นะครับก็ประมาณ 9:30 นจนถึง เที่ยงกว่านะครับ แล้วก็บ่าย 2 โมงจนถึง 4:30 น 5 โมง จะเป็นเบอร์ บวก32นะครับแล้วก็ตามด้วย2640 6810เบอร์กลางของสถานทูตครับ อีเมลเนี่ยก็สามารถติดต่อได้เช่นกันสมมติต้องเขียนอธิบายอะไรมานะครับ เพราะงานกงสุลมีหลายด้านเพราะฉะนั้นเราจะมีหลายอีเมลมากแต่ขอแนะนำอีเมลอันนี้ไว้ก่อนนะครับ consular ครับ .brs@mfa.go.th ครับไว้เป็นให้เป็นติดต่อเป็นหลักอันนี้ได้ครับ
แล้วส่วนไหนของในกรณีฉุกเฉินเนี่ยสามารถติดต่ออย่างไรช่องทางไหนถึงจะเร็วที่สุดคะ
ครับก็มีฮอตไลน์ฉุกเฉินอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเบอร์ที่ทางกงสุลหลายๆท่านก็ช่วยกันถือ กงสุลก็ถืออยู่แต่ว่าอยากจะแนะนำคนไทยว่าขออนุญาตหยิบขึ้นมาคือเวลาติดต่อเนี่ยขอให้เป็นกรณีฉุกเฉินแบบจริงๆคือแบบเรื่องแบบถึงแก่ชีวิตหรือถึงแก่อะไรต่างๆเพราะว่า มัน อันเนี้ยเราเปิดช่องทางให้ติดต่อได้ทุกเมื่อเลยแต่ถ้าเกิดติดต่อแบบว่าโอ้ทำเอกสารนี้ต้องทำยังไงขอความกรุณาว่าให้ติดต่อในเวลาราชการทางอีเมลก็ได้ทางอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ขอสงวนไว้สำหรับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารับสายคุณให้บริการคุณเนี่ยเกิดคนไทยเกิดเหตุด่วนเขาโทรเข้าเบอร์นี้ไม่ได้เนาะ เบอร์มันก็จะเป็นบวก32นะครับ470 85 96แล้วก็67ครับ โอเค
ค่ะสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายอะไรสำหรับพี่น้องชาวไทยในเบลเยียมและลักเซมเบิร์กบ้างไหมคะ
ครับก็ กงสุลไทยพร้อม ดูแลคนไทยนะเราเป็นห่วงเป็นใยคนไทยทุกท่านครับในเบลเยียมและลักเซมเบิร์ก หากมีอะไรที่สถานทูตของเรานะครับสามารถ ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกได้ก็ยินดีนะ ในขอบข่ายของงานของเราที่เป็นงานหน่วยงานของรัฐบาลไทยของกระทรวงการต่างประเทศของไทย แล้วก็ขอเชิญชวนคนไทยนะครับถ้าเกิดให้ติดตามข่าวสารทาง Facebook ทาง เว็บไซต์ของเรานะครับถ้าเราจัดกิจกรรมต่างๆก็ขอเชิญชวนเข้าร่วมหลายกิจกรรมทำให้รู้จักคนไทยได้มากขึ้นทำให้สร้างเครือข่ายเรียนรู้ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่การใช้ชีวิตมากขึ้นเพราะเรามุ่งหวังให้คนไทยเนี่ยแบบมีชีวิตที่เรียกว่าดียิ่งขึ้นนะในที่ทุกที่ที่อยู่ มี ชุมชนที่เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะมีพลัง อยู่เป็นปึกแผ่นมีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีนะโดยอยู่ภายใต้กฎระเบียบของประเทศที่เราพำนักอาศัยอยู่ครับ ก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ก็วันนี้ได้รับประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็ บัวเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีความกระจ่างแจ้งเนาะในขั้นตอนการขอรับบริการต่างๆ
ครับ หวังว่านะครับ
ก็ ค่ะก็ขอบคุณกงสุลณัฏฐ์นะคะที่สละเวลามาในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ